คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ จากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ รวมถึงหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยที่ในระลอกใหม่นี้ก็มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะคะ ทำให้พื้นที่รองรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ไม่เพียงพอต่อจำนวนของผู้ป่วยค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงได้เปิดใช้พื้นที่หอห้าหญิงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหอพักที่ปรับปรุงใหม่ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ให้เป็นโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ สอง เป็น Cohort Ward หรือว่าหอผู้ป่วยรวมของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับดูแลนักศึกษาและบุคลากร ตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรคติดต่อ แล้วก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาความแออัดของโรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อดูแลการรักษาผู้ป่วยนะคะ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โดยโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ สอง หอหญิง ห้า มช เนี่ยนะคะ ก็สามารถรองรับผู้ป่วยได้มากกว่า สามร้อย เตียงนะคะ ภายใต้การดูแลของทีมบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มช ค่ะ ในโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ ก็ได้มีการจัดตั้งส่วนงานต่างๆ ให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เช่น แผนกตรวจและคัดกรองผู้ป่วย ด้วยรถตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ ที่สามารถฉายรังสีเพื่อตรวจสอบปอดของผู้ป่วยนะคะ รวมไปถึงจุดคัดกรองสิ่งของที่บุคคลภายนอกฝากให้กับผู้ป่วย จุดเตรียมอาหารสำหรับผู้ป่วย ศูนย์บริหารจัดการเจ้าหน้าที่พยาบาลเพื่อดูแลผู้ป่วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีห้องยาที่จำเป็นเบื้องต้น พร้อมเภสัชกรเพื่อจ่ายยานะคะ รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่จะคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยที่กำลังเข้าพัก โดยการติดต่อนี้นะคะก็สามารถติดต่อในช่องทางที่สะดวกรวดเร็วนะคะ ด้วย ไลน์ Official Account ที่มีชื่อว่า คิว แอนด์ เอ กับหมอสวนดอก โดยในการปฏิบัติงานในพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามนี้ค่ะ ก็มีมาตรฐานในการป้องกันโรคที่เคร่งครัด เช่นเดียวกับโรงพยาบาลทั่วๆไปนะคะ เช่นเรื่องของการสวมใส่ชุดป้องกันโรคของเจ้าหน้าที่ การพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ การแยกขยะติดเชื้อออกจากขยะทั่วไปค่ะ ในการเดินทางของผู้ป่วยมายังโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะคะ เมื่อผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลสนามก็จะต้องมีการลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code ของโรงพยาบาลสนาม เพื่อเข้าสู่การดูแลผ่านระบบ เทเลเมดิซีน ค่ะ รวมถึงมีการปฐมนิเทศนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตัวขณะเข้ารับการรักษา ทั้งนี้นะคะ โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็ได้มีการจัดเตรียมของใช้ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน หมอนปลอกหมอน เสื้อกางเกง ผ้าเช็ดตัว รวมถึงของใช้จำเป็นนะคะ อย่างเช่น สบู่แชมพู ยาสีฟัน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีอาหารครบทั้งสามมื้อ น้ำดื่มอาหารว่างถุงขยะแบบนี้ก็มีเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในแต่ละชั้นก็จะมีตู้เย็นสำหรับแช่อาหาร เครื่องดื่มนะคะ แล้วยังมีตู้ปันสุกด้วย และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีการนำเอาใส่ไว้ในถุงชนิดพิเศษที่สามารถละลายน้ำ เมื่อนำเข้าเครื่องซักผ้าแบบใช้ความร้อน โดยไม่ต้องแกะถุงออกมาค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะ รวมไปถึงทีมแพทย์ของโรงพยาบาลสนามก็จะได้มีการติดตามสอบถามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดทุกวันผ่านระบบ telemedicine ค่ะ ซึ่งหากพบว่ามีอาการรุนแรงนะคะ ก็จะทำการส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อย่างทันท่วงทีได้ค่ะ สำหรับนักศึกษาแล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ได้รับการแจ้งผลตรวจเป็นบวก ก็แนะนำนะคะว่าให้กักตัวอยู่ที่ห้องพัก แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ และที่สำคัญค่ะ ขอความร่วมมือนะคะ กรอกข้อมูลที่ลิงก์จากเพจ Facebook ของกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ หากมีอาการ เหนื่อยหอบก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะ ที่ศูนย์ อี โอ ซี ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการดูแลแล้วก็ประสานความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ยังได้อำนวยความสะดวกนะคะ ในการเปิดช่องทางให้ข้อมูลสื่อสาร และประสานความช่วยเหลือต่างๆ ผ่านทาง call center รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ ถามตอบนะคะ ที่ inbox ของ Facebook แล้วก็ ไลน์ ด้วยค่ะ พร้อมทั้งประเด็นคำถามถามบ่อยเกี่ยวกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า บนเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในทุกๆรอบนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็พร้อมดูแลนักศึกษาและบุคลากรให้ปลอดภัยตามมาตรฐานการรักษานะคะ ขอให้ทุกท่านร่วมมือการปฏิบัติตนด้วยความระมัดระวังอย่างสูงสุด ด้วยการสวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน โดยเมื่อสถานการณ์กลับคืนสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะได้ทำความสะอาดหอพักนะคะ ให้ปลอดเชื้อเป็นที่เรียบร้อยต่อไปค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast